สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกะเพราค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่ผัดหอมใหญ่ค่ะ ไก่ของเราจะเป็นสันในไก่ด้วยจ้ะพี่น้องหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหลังจากนั้นค่ะ หมักด้วยน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือกระเทียมสับหยาบค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ หอมใหญ่หั่นสี่เหลี่ยมค่ะพริกชี้ฟ้าค่ะ เพิ่มความหอมนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะนะคะ พี่น้องกระเทียมสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องกระเทียมของเย้าจะบ่ใส่ลงไปตอนที่น้ำมันกำลังร้อนจัดนะคะ จะใส่แบบพร้อมน้ำมันเลยให้ค่อยๆร้อนไปอย่างนี้ค่ะ ป้ากระทะกลับไปแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งหูกระทะเย้าค่ะพี่น้องโกเก๊กโกเก๊กนะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ของเราจะไม่เหมือนใครด้วยค่ะ พี่น้องนะคะ จะใส่หอมใหญ่ลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดหอมใหญ่กับพริกชี้ฟ้าให้สุกค่ะ พี่น้องของเย้าคอยสิใส่ไก่นะคะทำไมถึงใส่ไก่ทีหลัง เพราะว่า ไก่มันจะแข็งถ้าเราผัดก่อน แต่ว่าสำหรับพวกเข้าฟันดีๆผู้หนุ่มผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วค่ะ สามารถผัดไก่ก่อนได้เลยค่ะ นะคะ พอหอมใหญ่เริ่มสะดุ้งไฟเริ่มสุกๆขาวๆใสๆในนิดนึงค่ะ เอาไก่ใส่ลงไปค่ะ แบ่งเครื่องไว้ด้วยจ้ะพี่น้อง แบ่งเครื่องไว้ นะคะ หลังจากนั้นผัดไก่ให้สุกค่ะ อันนี้บ่ต้องเฮ็ดตามแบบเหย้าก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าเหย้าเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเหย้าก็เลยจะไม่ทำให้ไก่แข็ง บ่เฮ็ดให้ไก่เฮาแข็งเกินไป คือผัดให้สุกเกินไปนะคะเหย้าก็เลยจะผัดหอมใหญ่ให้พอสะดุ้งไฟพอใสๆแล้วก็ค่อยเอาไก่ใส่ลงไปแล้วคน นะคะ นะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะ รับรองว่าสูตรนี้ด้วยค่ะ พี่น้องมันกึ่งๆอาหารจีนค่ะ ตัวที่ช่วยชูรสคือพริกชี้ฟ้าค่ะนะคะ ผัดลงไปค่ะพี่น้องคล้ายๆค่อย สมัยก่อนนะคะ จะได้เราไปกินร้านอาหารไปกินเป็ดปักกิ่งนะคะเขาจะกินแต่หนังไม่หมดละค่ะพี่น้องส่วนตัวเนื้อเนี่ยเขาจะมาผัดใส่กับพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ พี่น้องนะคะมันจะ ช่วยให้หอมมากเลยค่ะ พี่น้องเยอะก็เลยได้สูตรนั้นมาดัดแปลงเอาค่ะ เอาละค่ะ รวมเลยค่ะทีนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ นะคะ ตัวพริกชี้ฟ้านี่ทำให้อาหารเรามีความหอมขึ้นมา แล้วก็จะเฮ็ดให้เจริญอาหารนิดนึงนะคะพี่น้อง พริกชี้ฟ้านี่สิหอมแต่ตอนเฮาผัดเด้อจ้ะ เวลาเฮาเอาไปเฮ็ดแกงเผ็ดแกงขั่วสิบ่มีกลิ่นเด้อพี่น้องนะคะ แต่เอาเวลามาผัดจั่งซี้สิมีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ มักหลายใส่หลาย แล้วแต่ใจเฮาค่ะ น้ำตาลทราย ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็คน เยาสิบ่ใส่น้ำมันหอยเด้อพี่น้อง เพราะว่าตัวน้ำมันหอยเยาหมักกับไก่ไปแล้วนะคะ เยาสิบ่ใส่ เหตุผลที่สองก็คือว่าเวลาใส่น้ำมันหอยลงไปแล้ว เยามีความรู้สึกว่าอาหารเยาดำนะคะ เวลาผัดผักก็ตามอะไรก็ตามค่ะ นะคะ เดี๋ยวชิมรสหน่อยนึงค่ะ โอเคเลยค่ะ จะมีหวานเค็มนัว พอเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะ ใส่ลงไป ขากล้องเยาพี่น้องแนมเห็นบ่ นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไก่ผัดหอมใหญ่ง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเยาสิยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนจ้า ค่ะ พี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เมนูอาหารไทยง่ายๆ ค่ะ ไก่ผัดหอมใหญ่ค่ะ พี่น้องนะคะ มื้อนี้หอมใหญ่อีหลีค่ะ ใส่บักหัวหนึ่งเต็มๆ เลยค่ะ ตัวหอมใหญ่จะมีความหวานค่ะ แล้วก็เยาผัดนะคะ ให้มันนุ่มหน่อยค่ะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดบ่มักเละมักนุ่มแบบคือเยาค่ะ ผัดพอกรอบๆ ก็ได้เด้อจ้าพี่น้องนะคะ ตัวอกไก่หรือว่าสันในไก่ค่ะ เยาหมักด้วยน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ พี่น้อง ส่ำนี้เอาอยู่เลยค่ะ รสชาติจะออกหวานเค็มนัวค่ะ พี่น้อง แซ่บค่ะ ตัวชูรสค่ะ ตัวที่ทำให้มีกลิ่นหอมที่สุดก็คือพริกชี้ฟ้าค่ะ พี่น้องนะคะ มันจะมีความหอมหวนหวนน่ากินมากๆ เลยค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้องนะคะ คิดเมนูใดบ่ออก บ่ฮู้ว่าสิกินข้าวกับหยังค่ะ พาแลงพางายพาเช้านะคะ พี่น้อง หรือว่าเที่ยงกลางเว็นเข้ามาบ้านนี้ได้ค่ะ มีทุกเมนูค่ะพี่น้อง เฮ็ดทุกเมนู กินทุกเมนู แซ่บทุกเมนูค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ทีนี้เอาถ้วยเอาชามค่ะ มาตักมากินมาหยาดนำกันค่ะ ไก่ผัดหอมใหญ่นุ่มๆ แต่อร่อยค่ะ